สถานการณ์ธาตุดินช่วงนี้ เป็นแบบนี้นะครับ ค่อนข้างจะขึงขังนิดนึง เป็นคนที่มีบุคลิกที่ หลายคนต้องเขาเรียกว่าเกรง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  คือไม่เชิงว่าจะดุหรือไม่เชิงว่าจะ แบบไหนใครเห็นก็เกรงขาม ใครเห็นก็รู้สึกว่า ต้อง นิ่ง ไม่ต่อต้านคือท่าทางเหมือนสุขุมท่าทางเหมือนขึงขังท่าทางเหมือนจริงจังท่าทางเหมือนแบบว่ามาดข่มไว้ก่อนบุคลิกแน่น มีอำนาจมีบารมีขึงขังไว้ก่อนท่าทางจะเป็นหน้าเกรงขาม ส่วนใบนี้นะครับผมพื้นฐานวีคนี้นะครับผมเริ่มละ ตัวเรา เริ่มมองซ้ายมองขวา เริ่มจะต้องสรุปยอดสรุปงานสรุปเงินคือหาเงินเก่งใช้เงินเก่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือรู้ว่าตัวเองจะต้องทำอะไรตัวเองประมาณไหนตัวเองถึงเวลาอะไรทำอะไรคือรู้ตัวหมดนะครับผม รู้ตัวหมด แล้ววีคนี้จะต้องสปีดอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างงานเอ่ยเงินเอ่ยค่าใช้จ่ายมันรออยู่นะครับผม ดูท่าแล้วก็คือว่า เหมือนจะเกรงๆนะชีวิตช่วงเนี้ย วีคเนี้ยจะเกรงๆจะค่อนข้างแบบ ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาจะจริงจังจะขึงขังนิดนึงเหมือน ต้องรีบทำเงินต้องรีบหางานต้องรีบใช้เงินอะไรประมาณนี้นะครับผม แต่ไม่เป็นไรเนาะเหนื่อยหน่อยแต่ก็ทำได้สำเร็จ คืออารมณ์ประมาณว่า รายจ่ายมันจดจ่ออยู่ หนึ่งละต้องรีบทำละเดี๋ยวมันไม่พอใช้ งานก็ต้องรีบส่งละ เพราะว่าเราเลทมานานแล้วเราก็ต้องรีบส่งละ เราก็ต้องรีบสรุปแล้วอะไรคือคล้ายๆกับว่า ลนนะเนาะนาทีสุดท้ายของการสรุปจ็อบสรุปงานหลายๆสิ่งหลายๆอย่างสรุปค่าใช้จ่ายสรุปชีวิต สรุปรายจ่ายของตัวเองสรุปรายรับของตัวเองสรุปส่งงานสรุป เคลียร์งานเคลียร์ตัวเองคือมันถึงล็อกสิ้นเดือนแล้วมันจะต้องทำประมาณอย่างนั้นอะ รอบสิ้นเดือนแล้วนะถึงเวลาสิ้นเดือนแล้วนะตารางมาแล้วนะแต่คุณยังทำอะไรไม่เสร็จแต่ถึงณเวลานี้ตอนนี้คุณต้องรีบทำแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ทันอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับผม เดี๋ยวจะไม่ทันนะฮะสุดท้ายเขาจะสำเร็จ ที่พูดว่าสุดท้ายเขาจะสำเร็จคือมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆไปแล้วค่อยๆทำสำเร็จทำไมพี่สนพูดจาลิ้นกระด้านอย่างนี้ล่ะ เอาเป็นว่าค่อยๆทำมันจะสำเร็จนะครับผมขณะเดียวกันการที่จะสำเร็จได้เราก็เป็นตัวยืนนะเราต้องเป็นตัวยืนนะเพราะเป็นชีวิตของเราเป็นงานของเราเป็นงานเป็นเงินเป็นชีวิตเป็นภาระเป็นหน้าที่ของเราเองนะครับผมเราทำได้สำเร็จอยู่แล้วเพียงแต่ว่าจะให้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องรีบไม่ต้องรนนะครับผม เห็นไหมครับแม้แต่เรื่องเงินเรื่องอะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันหมุนได้นะครับผมไม่ต้องกลัว วีคนี้นะครับผมงานดีเงินดีงานหนักเงินหนักให้คิดเสมอว่าถ้ามีงานก็มีเงินถ้ามีเงินก็ต้องมีงาน ธาตุดินนี่ก็เหมือนกันนะครับผมงานกับเงินคือตัวเดียวกันเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างท่านเป็นคนทำงานเก่งหาเงินเก่งนะครับผมพอมีงานเข้ามาปุ๊บเอาละ มันก็ต้องมีคนทำหลังบ้านตัวนี้ตัวหลังบ้านจะวุ่นวายนิดนึงเพราะว่าเหมือน เราเป็นเซลล์เราเป็น AE เราเป็นคนรับงานเราเป็นคนคุยกับลูกค้าดีกับลูกค้ามา เราต้องมาคุยมาแจกงานกับคนทีมงานคนเบื้องหลัง ฉะนั้นทีมงานเบื้องหลังก็จะทำกันแบบชนิดที่แบบว่าทีมดีอะต่างคนต่างทำเหมือนโรงงานเลยว่ากันเนาะเหมือนถ้าเป็นเอกสารก็วุ่นเลยแหละถ้าเป็นพวกงานบรรดากลุ่มบริการก็วุ่นเลยแหละแต่สุดท้ายมันก็ปิดจ็อบได้ทันเวลาทันเหตุการณ์ มันจะเหนื่อยนิดนึงนะครับผมมันจะเหนื่อยมันจะวุ่นวายมันจะอีลงโป้งเป้งเหมือนข้าศึกเลยอะทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้างช่างมันนะ ค่อยๆทำเดี๋ยวมันก็จะสำเร็จนะครับผมเพราะเราคือจุดบริการเพราะเราคือหน่วยสุดท้ายของการทำงานที่มันจะต้องส่งลูกค้าและจะต้องปิดจ็อบและให้คิดเสมอว่าเราต้องทำให้มันเสร็จเราคือหน่วยที่จะต้องบริการลูกค้าคิดแบบนี้นะครับผมเพราะว่าดูแล้วก็คือ ธาตุดินอ่ะจะเป็นหน่วยสุดท้ายของการนำเสนอการส่งออกการส่งออกสู่สายตาสู่มือลูกค้ามันเหนื่อยนะแต่มันสนุกอ่ะแล้วก็ทำเถอะ เห็นไหมฮะมันก็วุ่นวายนิดนึงมันก็ทำเถอะมันก็สนุกอยู่นะครับผมแต่สุดท้ายก็คือ ทำแล้วได้เงินนะครับผม เน้นนะครับเรื่องอารมณ์เรื่องความฉุนเฉียวเรื่องอะไรต่อมีอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้ง เกิดการ อารมณ์ฉุนเฉียวด่าทอน้อยอกน้อยใจหรืออะไรก็ช่างมันเรารู้ตัวแล้วว่า วีคนี้เราจะต้องเป็นแบบนี้นะครับผมแต่เราก็ค่อยๆดึงเกมให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่าเขาเรียกว่า อย่าปล่อยอารมณ์อย่าใช้อารมณ์ฉุนเฉียวอย่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันนอกเส้นทางนะครับผม ผู้คนให้การสนับสนุนผู้คนในที่นี้มันถือว่าคนรอบข้างเรานะ ให้การสนับสนุนคนรอบข้างของเรารวมไปถึงเจ้านายลูกค้าเพื่อนร่วมงานคนรักคนในวงในบ้านสุดท้ายก็คือคนรอบข้างเรานั่นแหละ เขาเข้าใจเราเขาช่วยเหลือเรา มันเป็นเรื่องปกติแหละที่ต้องมีอารมณ์งอนกันอะไรกันแต่สุดท้าย สิ่งที่ได้รับสิ่งที่เป็นผลตอบรับก็คือเงินนะครับผมเงินสุดท้ายพวกเราที่เป็นมนุษย์สมัยนี้ใช้เงินนะครับผมต้องการเงินแล้วก็คือเงินคือตัวเปิดทางเบิกทางจะทำอะไรต่อไม่ได้คือเงินสุดท้ายท่านก็ทำเพื่อเงิน แล้วมันก็ได้เงิน นะครับผม ผู้คนให้การสนับสนุน ลูกค้าเจ้านาย หรือใดๆก็แล้วแต่เขาช่วยเหลือเรา หรือใดๆก็ตามที่ในเรื่องของการศึกษา แรกๆก็จะวุ่นวายก็จะไม่เข้าไม่รูปไม่เข้ารูปไม่เข้าที่ไม่เข้ายังไม่เซตมันก็จะวุ่นวายนิดนึงแต่พอทุกสิ่งทุกอย่างวิคนี้แหละมันก็จะค่อยๆผ่อนแล้วก็ค่อยๆเข้ารูปเข้ารอยเข้าระบบระเบียบนะครับผมสำหรับน้องๆที่เป็นนักศึกษานักเรียนใหม่ๆนะครับผม มันจะค่อยๆปรับเข้ารูปเข้าระบบของเขาสุดท้ายก็เรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรเรียบร้อยในที่นี้หมายถึงว่าเราปรับตัวเข้ากฎเข้าระเบียบ ของสถานการศึกษานั้นๆได้นะครับผม ไม่ต้องไปกังวลหรืออะไรหรอก เราเองเนี่ยแหละ วิคนี้จะชัดเจนจะมั่นใจ จะคือเอาเป็นว่าการงานเรามั่นคงอยู่แล้วแต่ที่บอกว่าชัดเจนและมั่นใจก็คือว่า เราจะตระหนักตัวเองว่าต่อจากนี้ไปเราจะทำอะไรดีเราจะหากินอะไรดีเรามั่นอกมั่นใจในผลงานและการตัดสินใจในชีวิตของเรานะครับผม จะทำงานเดิมไหมหรือว่าจะมองงานใหม่หรือจะอะไรก็แล้วแต่คือมันจะบอกว่า ไพ่จะบอกว่าอันนี้คือมันจะ create ตัวเองมันจะ create ตัวเองว่าเราเหมาะกับงานนี้ไหมเราจะต้องไปต่อยังไงเราจะทำยังไงต่อยอดยังไงประมาณนี้นะครับผมเห็นไหมฮะไพ่ก็บอกมาว่า มันจะกรุ๊ปตัวเองมากขึ้น มันจะ approve ตัวเองมากขึ้นยืนยันตัวตนมากขึ้นหาความชัดเจนหาความเป็นตัวตนได้ชัดเจนขึ้นนะครับผม งานนี้แหละงานไม่ใช่งานนี้นะครับผมวีคนี้แหละ ความรู้สึกของเรา มันคือความรู้สึกของเราที่เราจะบอกว่าโอเคต่อจากนี้นะเราเข้าใจงานนี้แล้วเข้าใจในเนื้องานเข้าใจในบุคลิกของหน้าที่ที่เราทำเข้าใจ บริบทอะไรหลายหลายสิ่งหลายๆอย่างรวมถึงการเข้าใจการใช้ชีวิตด้วยว่าอ๋อมันจะต้องเป็นแบบนี้นะเราจะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เป็น step step ไปนะครับผม เข้าใจไหมอันนี้เข้าใจไหมคือลักษณะแบบว่า สำหรับคนที่เริ่มงานใหม่จะเห็นได้ง่าย ถ้าเราทำ job เนี้ย job ใดก็แล้วแต่ ยกตัวอย่างลอยๆ job เนี้ยงานเนี้ยหน้าที่เนี้ยนะครับผมเราทำมาเกือบครึ่งละหรือจะ นาทีสุดท้ายของการ test โปรและผ่านทดสอบโปรอะไรอย่างเงี้ย เราจะเข้าใจตัวเองว่าเราสามารถที่จะไปต่องานนี้ได้ไหมเราจะผ่านโปรไหมลักษณะนี้ด้วยนะ เราเข้าใจแล้วก็คือเราไปได้ถ้าไม่เข้าใจก็รีบเปลี่ยนซะแต่โดยไพ่ท่านบอกว่าเราจะเข้าใจแล้วก็รู้ตัวตนรู้หน้าที่หรือจะเก็ตอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกี่ยวกับงานที่เราทำ หรือบางคนที่กำลังทดลองงานอยู่ก็จะผ่านโปรนะครับผม อ่ะ นะครับผมเห็นไหม โอเค อ่ะข้อที่1อย่างที่บอกว่าผ่านโปรและอันที่2ก็คือเราจะเก็ตตัวเองมากขึ้น create ตัวเองมากขึ้นสามารถสร้างโอกาส ต่อยอดให้กับตัวเองได้มากขึ้นโอกาสตอนนี้มาแล้วเรารีบไขว่คว้าซะ พูดเป็นลอยๆไว้ก่อนไม่รู้จะเกิดโอกาสหรือมีแสงอะไรให้เราได้ทำบ้างแต่บางคนมันขึ้นอยู่กับว่า หน้างานเป็นแบบไหนมันสามารถที่จะต่อยอดหรือว่าหาช่องทางให้กับตัวเองได้อีกนะ เป็นลักษณะเหมือน รับเป็นงานสองรับเป็นงานฝิ่นรับเป็นจ็อบพิเศษหรืออะไรก็ได้นะเป็น consult หรืออะไรก็ว่าไปเนาะ เงินทั้งนั้นแหละ สิ่งที่เราจะทำสิ่งที่เราอยากจะทำอยากจะได้อยากจะมีอยากจะเป็นก็คือเงินงานที่ว่านี่ก็คือเหมือนกัน มันสามารถที่จะต่อยอดเป็นเงินเป็นรายได้ให้เราอย่างแบบเป็นกอบเป็นกำเลยดูดีๆนะครับผมงานที่ว่าเนี่ยไม่มันเป็นงานบริสุทธิ์นะแต่โอกาสมันมา เราก็ฉวยโอกาสนี้ซะหยิบโอกาสนี้ไว้ในมือสักระยะหนึ่งนะครับผมถ้าเราสนุกก็ทำต่อถ้าเราไม่สนุกเราพอเราเบื่อแล้วก็พอแค่นี้ก็ได้เพราะว่ามันคืองานพิเศษงานจ็อบ นะครับผม แต่สุดท้ายคิดว่าท่านน่าจะไปต่อได้นะเพราะว่า มันมีช่องทางได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม เอาเป็นว่าธาตุดินวิคนี้จะเห็นลู่ทางทำมาหากินลู่ทางขยับขยายลู่ทางในการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างอนาคต ให้แบบเป็นกอบเป็นกำได้แล้วก็ไปได้กว้างด้วยเหมือนกันนะครับผมส่วนเรื่องคนรอบข้างก็ว่าไปแล้วส่วนเรื่องอะไรเรื่องคือเดียวกันนะครับผมเอาเป็นว่าวิคนี้ชาวธาตุดิน เฮงเฮงเฮงปังปังปังมีเงินทองไหลมาเทมาแล้วก็มีโอกาสที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้ในอนาคตครับผม